ดีนไม่ได้ถุนดิไนไม่ได้กูมาอยู่ถุนมูมาอยู่เดงเดินเดินมดิดิไนเดินเดินจะหมดแล้วนจะหมดมาเขาเลยนมเขาเลยจบจบไม่มีเวทเวทมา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 ่เมา่เโทิ้มได้ไหมโขทิ้มได้ไหมพี่บ็อกี่ก้วไหมพี่ข้างบนอะตะแลบโบสวยสวยสวยโบไหนะ้โบโโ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 นโโ หมดสไลด์ม่หมดสไลด์ไม่หมดมองเขาหน่อยมองเขาหน่อยเดิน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 เาเยนีดอะไรอะไรคใครเลยคุณครเลยคใครเลยคุณครเยคุณใครหมดคุณใครหมดไม่มีแลนดไม่มีแลนดวัวมันไม่มีลนดไอ้เหี้ยเยูเลยูเลยนั่นแหละนั่นแหละนัไ้นั่นแหละุยตรงไิงตรงไมิงตรงไหิงตรงงไทยงดนด้วยตัดตัดตรงหลังได้หมดอ้หมดอ้หมดไตรงน่เฮ้ย

โ,โ,โจลอยโจลอยล้โจลอยล้างโจลอยเขาบุเลยหมดแล้วหมดแล้โ่โซ่โซ่โซ่เขเอาเอาเขาาเรียเขาเรียงใทนหลังสองี่ไหองมันไม่ถึงว่ะไอตีมันไม่ถึงเงี้ยไ้มันไม่ถึงไงเนี้ยไอเยี่ยงแา่นันเองไอเยี่ยงแค่นั้นเองไอเี่ยงแค่ั้เองไเี่ยงแค่น่องไเยี่แค่นนเอไดเ่ง่น้เอไไม่่น้ได้ยี่ยงแค่น้นเอไอเยี่ยงแ่ันงไอเ่แ่้นเอไยี่ยงแค่นั้นเไอเยี่่นด้เไ่้่นั้ไได้่ยงแค่ั้นเอไอี่ไ เอ็มหนึเอ็มหนึ่งก็หมดเดยพีเดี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 ยพีดียดียพีเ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 ดียพียเเยพีเดียพีเยพีเดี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 ยพีดียพีเดยพียพีเดียพีเดียพีเดยเเดียพ